สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของกระผมมีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมด 3 คน ประกอบไปด้วย
1นายพงษ์พิทักษ์ ชูปานครับ มาจากโรงเรียนวชิรธรรมสถิตครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเทพดิตจุมจูมาจากโรงเรียนวชิรธรรมสถิตครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวศินทร์ เกตแก่นมาจากโรงเรียนวชิรธรรมสถิตครับ จากการที่พวกกระผมได้เรียนวิชางานเชื่อมไฟฟ้าเบื้องต้น รหัส 11031301 กับคุณครูธีระพงศ์ คชเสน พวกกระผมมีความรู้ในเรื่องการเชื่อมโลหะด้วยไฟฟ้าในตำแหน่งท่าเชื่อมและรอยต่อต่างๆจากการได้ลงฝึกปฏิบัติการเริ่มต้นอาร์ค โดยการฝึกเชื่อมเป็นจุด การเริ่มต้นอาร์คเป็นหัวใจสำคัญของการเริ่มต้นเชื่อมในท่าอื่นต่อไป จะต้องฝึกบ่อยจนเกิดความชำนาญ ก่อนลงมือปฏิบัติต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ ต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันทุกครั้ง จะประกอบไปด้วย 1. เสื้อหนัง 2. ปลอกแขนหนัง 3. ถุงมือหนัง 4. คีมจับชิ้นงานร้อน เพื่อป้องกันความร้อนจากการเชื่อม 5. ค้อนเคาะสแลก 6. แปรงลวดใช้สำหรับทำความสะอาดชิ้นงานครับ หน้ากากเชื่อมใช้มองการเชื่อมโดยทั่วไป มีอยู่สองแบบ คือแบบสวมหัว และแบบมือถือครับ 1. แนะนำลวดเชื่อม ลวดเชื่อมหุ้มฟลักซ์ขนาด 3.2 มิลลิเมตรครับ 2. กระแสที่ใช้เป็นกระแสตรง ปรับกระแส 120 แอมป์ 3. มุมลวดเชื่อมมี2มุมครับ คือมุมงานกับมุมลวดเชื่อม มุมงาน 90 องศา มุมเดินลวด 65 ถึง 75 องศาครับ
ยังไปตาม
เอียงไป ตามทิศทางเชื่อม ถนัดขวาเชื่อมจากซ้ายไปขวา 4. ระยะอาร์คเท่ากับความ โต ลวดที่ใช้เชื่อมครับ วันนี้จะใช้ลวด 3.2 มิล ระยะอาร์คคือ ระยะจากปลายลวดเชื่อมถึงผิวชิ้นงานครับ
จิ้มหน่อยกินนานจิ้มเลย
5. ควบคุมเวลาการเชื่อมให้เหมาะสมประมาณ 3 วินาทีก่อนยกลวดขึ้นจากชิ้นงาน 6. ขั้นตอนต่อไปวางชิ้นงานท่าราบให้ขนานลำตัว นั่งหรือยืนในท่าที่ถนัด ใช้ลวดเคาะหรือเขี่ยชิ้นงานเบาๆ เมื่อลวด อาร์คกับชิ้นงานให้ยกลวดขึ้นมา ควบคุมระยะอาร์คให้เหมาะสม ลำดับต่อไปมาชมการสาธิตได้เลยนะครับ มาชมการสาธิตการเชื่อมอาร์คฝึกเป็นจุดโดยนายพงษ์พิทักษ์ชูปาน เชิญรับชมได้เลยครับ
ครับการเคาะสเหล็กให้เคาะเบา เคาะเบาๆเคาะออกจากตัว ทำความสะอาด ที่รอยเชื่อมด้วยแปรงลวดนะครับ การเชื่อมต้องเชื่อมให้ตรงตำแหน่งที่กำหนดเครื่องหมายนะครับ มาดูต่อกันเลยครับเดี๋ยว ผมจะเชื่อมต่อจนเสร็จเลยนะครับ นี่คือแนวเชื่อมที่ได้นะครับ สำหรับ การสาธิตในวันนี้เพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่สนใจในด้านเชื่อมได้นะครับ ขยันฝึกบ่อยๆจนเกิดความชำนาญ ในโอกาสนี้ต้องขอบคุณ เพื่อนในกลุ่มครูธีระพงศ์ คชเสนวิทยาลัยสารพัดช่างพัทลุงและ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ